Turn turn หน้าสิบสอง damage อืมใช่ปาไปเรียบร้อย
かか血もたぎる。
โห เด็กเขาแม่งออร่าแม่งแผ่มากอะ
新たな激しき炎。
แสดงแสดงว่า animate ทั้ง deck เลย มือนี้ก็ไม่ได้แย่นะ โอเคพอได้อยู่ ดูดิ ดูดู deck เขาดิ ออร่าแม่งแผ่มากอะ คือแบบน่าจะซิมมังกรแบบจัดๆเลยอะ
お金が私を呼んでるの。
เชื่อรูบี้ยัง animate อะ
毎度あり。
เด็กคนกวย <laughs> เออเนาะ ออร่า farming เต็มที่
さすがは私。ロマンを探す航海だ。
ฮาเวนก็ดันแพ้ซาตานหนักอืม
東京ありか。
天地は干上がり、私をねだる。
次のポイントへ。
スキのポイントเอ
面をかぶるは竜のこと。
遅い。
โอ้โซย
繁栄、竜名、
กิวเน่แล้วกันเนาะกิวเน่มันมัน buff ตัวเองได้
竜名。試練は続くわ。
แสบตาอืม พรีเมียมทั้ง deck มันจะเรืองแสงอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มัน
覚えておれよ。這いうずくまるのよ、世界。
เออ
獣に落ちろ。
มันมันลดคอร์สอะไร
ほうちゃん伝説の始まりです。
มันลดคอร์สโฮจัง โฮจังเดนเซซึโนะฮาจิมาริเดส
ついうっかりほうちゃんと。
試練は続くのよ。
งั้นเรา โฮจังบ้างดีไหมโฮจังไปโฮจัง
ほうちゃん伝説の始まりです。
มา
俺のクンフーよ。
つい浄化します。
มา แท็บเล็ต โห
ほうちゃん伝説の始まりです。
โอ้ เชียร์แหละ โอ้โอ
這いうずくまるのよ、世界と共に。塵か灰か、霊族、獣に落ちろ。
一打必滅。
火は獣に落ちろ。
เถินหน้าถ้าไม่หิวถ้าไม่มีทอน เขาตาย โหเจอรี่ พี่ซาตานโหจังไหม
海と楽園に凪をもたら
เอ่ อ เธอหน้าเจเนซิสปิดได้ผมว่า อย่าดีกว่า โหจังข่าวดินได้โหจังเราศพไม่ไหว
遠い、まだ遠い。
การทุกใบคอนไม่เกินสามไอ้นั่นนี่เองอืม
この裁きが凪へといざなう。
อย่าฮิวเพิ่มขอร้อง
無窮の空へと飛び立た。試練は続くのね。
เชียเอ้ย
世界は凍てつき、静止する。
やめろ
触らないで。
騒がないでอะไรยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมไม่สามารถ โอลิเวียบวกเจเนซิสได้แล้ว ตรงนี้มีกี่ damage เนี่ย แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ซุปโวอีกบวกไปอีกหกเนาะ ซุปโวบวกไปอีกหก ตายนี่หว่า มันซุปโวคือผมตายเลย ไอ้เหี้ย
灼熱も凍てつく絶対零度。
天地霊策。
すべてこの氷が砕ける。
จัว คือแบบมันมันฮิวพ้นระยะรีเท่าผมด้วยนะ แย่มากอะ
光栄である。
โกลเด้นโนต
さすがは私。
思考を超え
เออเจอรี่
唯一となれ。卓越する。
เจอรี่อันนี้ด้วยนะ เออ
これは。
skin ไอ้นั่นอะ เอ้ย
試練を止めるな。
運勢する頂点に立て。門を開け、単なる逆と。
俺の部も登場よ。
อะไรวะแชท อะไรวะเนี่ย ฮะ Holy fuck ประเด็นคือแม่งมีแท็บเล็ตใบที่สองด้วยเหอะ โห คือคือแม่งถ้าไม่มีแท็บเล็ตใบที่สองกันเนี่ย แม่งแบบผมจะมีเวลาอีกหนึ่ง turn แต่นี่คือมีไง เหี้ยโคตรเหี้ย หนึ่งในคอยตา